ไปหันบ่เฮ้ยเอาเลยทุกคนมาเอาเลย มาเอาเลยมาเอาเลย ต้องมา มันบ่กล้า ส่วนนี้กันบุสุโพนให้เอานะผ่านผ้าจัดการเลยทุกคน
การแล้วบัดนี้
จัดการจัดมัดตีน
มีอยู่เนาะ
เฮาก็เต้นหูปะนะนะห้องจำใช่นะ
จิกนะคือตัวนี้เฮายับไม่ได้เด้
มีอยู่บ่ได้จับอะไร
เออมัดคัก
เอา
มันจะได้มีดกันนี่นะ
นะเสื้อตัวนั้นมัดไปทางหน้ามันนะ
ไอ้จิก เออนี่นะ
นะต่ออีพีสองเลยทุกคนมานี่เด้อ
เอ้ามีดบาดมือเจ้าบ่นั่นนะ
มีถือมือ
นั่นแหละ
สว่านเด้อใช่ไหม มัดตีนทุกคนต่ออีพีสองสบายดีทุกคน
หมูเขตนี่นะ บ่ไหวหมูตัวนี้
เจ้าโผลงแล้ว
มันมาโพเซอร์เมื่อคืนนี้นะ
เจ้าพ อลงแล้ว
ชุ่มน้อยชุ่มนั้นนะห้องตายก็กว้างมันยานตัวนี้นะ เสียงสนั่นทันทีเมื่อคืนนี้นะฮันแก้วว่า
สว่านขึ้นมาหน่อยนี้เด้อ
มันตัวนี้มันชนะหมู่แล้วมันใหญ่กว่าหมู่มันเหนือหมู่หมด
โอ้มันแพ้หมูมัดตัวนี้นะ หนูหมด
เขาเลยนี่เนาะ
ชุ่มอื่นนะชุ่มน้อยนะห้องตายก็กว้างคืนนี่นะเขา
ตัวเฮาจัดนะรุดนี้น้อยนึง
รุ่นนี้น้อยนึงคือสิแม่นเวนอยู่รอบนอกนะชุ่ม
โซแลแล้วตัวนี้นะ
เวนอยู่รอบนอกมันมีกาเฮาเซอร์หมู่นะ
ไปนอน
ปานทางตะเวนออกเพทางไอจันเดินนี่
จับเอาเด้อ
ออกไปนอนแล้วบางเทื่ออาจจะนำ
ตีนมันเบิ่งเอาเลยทุกคนโอ
เห็นแล้วห้อย้ตุยมานะ
ยเฮาเบิ่งซ้ำนี้เลยเข้าใจเลยว่าซ้ำใด
อันนี้บักห้อยซองยานะเนาะ
ห้อยช่องยานี่แหละ
อันนี้บักห้อยซองยา
ในที่สุดกระทัดแล้ว
อยู่หมูนี่เลย กำลังของคนงานมัด
กำลังมัดอยู่
บ่อยู่เด้อเลยเฮามาแต่คืนนี้บ่
ขึ้นหน้าดิทุกคนเอ้ย150 โลเนาะ
นี่ 150 โลหมู
พุ่นเลย
150 โล
150 โลกว่าได้ 120เนาะ
อะไรเด้อ
ว่าได้เหรอ
150
มันม่นหมูนี่นะ
150 เลยหมูเยอะเนาะ
ซี่โซะปลายแล้วพอทั้งม่นมันนี่นะ
น่าฮัก
ลุ้นปลาเข่ง
มาห่อยแล้วนะ
วิ่งไปนะชวนนะ
เยอะนี่เนาะ
มันก็มีเวอร์เชื่อหมาเนาะแต่มันเจ็บเมื่อกี้นี่นะ
บ่เวอร์บ่ได้มันลุกบ่ได้แล้ว
มันเจ็บหนักมันนี่อยู่หันมันมาลงนี่บ่
มันมิ่งแล้วเลยก็
มันลุกบ่ได้แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
จุดนี้อยู่หันมันมาลงอยู่นี่
บ่นะมันซักแถวนะจะมาหาพี่นะหมุนมันไปเฮ็ดมันตีนะ
มีแต่มันดิ้นตายเท่านั้น
เออไปมันกลุ่มไปนะเนาะ
กุมไปที
คือมันไปซ่านะมันหกตัวนี้นะมันใหญ่มันไปยากเนาะ
หำมันนะทุกคนเบิ่งดู
เจ้าแยกกันเบ้าตอนหมาเห่านะ
เบิ่งเอารถเลยนี่ จักซ้ำเลยแล้วหำซ้ำเลย
หมูใหญ่นั่นแหละตัวมันยิ่งง่ายนะมันมีไว้คือหมูน้อย
ตุ้งคุยตุ้งคุยตุ้งปุ้ยมา
ถูบนคลาบคลาบลาบเห็ดง่ายทั้งบนไปช้ามันบนหกมีได้
เห็ดง่ายเนาะ
เบิ่งเฮวนี่กว่าทุกคนโอ้ย
ไอ้ชอดได้เนาะ ได้รับ 2,000 อยู่บ่ในคลิปนี้นะคนติดตามนะ
บ่เคยได้ จักเถอะ เบิ่งเอาทุกคนโอ้ยเฮาเบิ่งเอาเลยเนาะ จักสิเว้าซ้ำหูโพดนะ
ยัง
นะเฮายืนอยู่นี่แหละ
พัดแก้วพัด
นี่
มือเสานี้คนเลย
เฮายืนอยู่นี่แหละเนาะ
มานี่นะเราได้สิป้าหมูไปนี่นะ
ลึกลึกมานี่แล้วบ่นะ
นำเอาตัวนั้น
ลึกๆมากับปุ้ง
หลูอยู่
โดดโดดชักขยโยกปืนล้มตูมแล้วก็บ่ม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 อยู่นั่นเลย
ห้องจะไปตายเลย ตรงนี้
บ่เฮาไปเด้ออ่ะ บัดนี้ก็ทุกคน เฮากลับไปเบิ่งเขาทางออกก่อนทุกคนทางออกไห้นี่เอาหมูตัวนี้ไปไว้ แล้วก็นำตัวเฮาทับใส่เสานี่อีกเพราะว่าตัวนั้นก็อ่านอยู่ในเจอนี่นะเต็มๆแล้วตัวนั้นทุกคน ไปเบิ่งเขาทางก่อน
ถ่ายได้ถ่ายอีก
ยังไกลเลย
ถ่ายบ่เดินถ่ายมันได้หลายโซนเลย
เพิ่นทางเอานี่เด้เฮาทับกันอยู่นี่น่ะมันอ้อมมานี่รถทุกคน นี่ นี่ปอเขาทางเอาทุกคน อ๋อแต่ทางอ้อนี่ หามเอานี่เมื่อพรำพอดีแล้วนี่ โอ้ นี่ ทางฮอตเชอร์ละ เออ ทางเอานี่ทุกคน นี่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเอากินมันต้นอยู่นี่เขาพบกับพันธรรมคือนี่ นี่มันมาห้อยเก่ามันหรือมัน นี่อยู่นี่ทุกคน แถมให้เขาด้วยนั่นนี่ยังฮอดแล้วนี่ ทางกว้างได้ ทางเนาะ หาเนาะ มันกินเฮามันต้นเฮาคือนี่หมุนหมด
เป็นไรนั้น
เด็กอ๋อนี่
มันไม่ได้เป็นตาดี
ทางห้องบ่ได้นะ
เลอพอเท่าดีใจทุกคน นี่เหลืออย่างนั้นแล้วก็ มาน้องลูกเคยแน่นั้นแน่นี่เฮ็ดเด็กบ้านการเมือง
ทาง
เจ้าหลุดนี่ก็ไป
อ๋อไปนี่แล้วก็ใช้รถไถไว้ทางก่อนจะมานำต้นต่อแทนประมาณ100 เมตรนะหามเอาทางรถทุกคนเอามาเบิ่งสำรวจเบิ่งทาง หกนั่นแหละมันจึงอยู่นะ
ตามมึงมานานแล้ว ท่าน
เรื่องเนาะนางเฝ้าสลบอยู่เนาะ
แล้วมันหมดแล้ว
พ่อเฝ้าเนาะ
ได้การเต็มฟ้าเต็มค่ำ
ป้าทางกับพอแห้งทุกคนเอ้ยยังมีมาอยู่เพราะว่ามันหกอะไรรอ เขาเอามา <laughs> เอาหมูนี่ไปส่งแล้วก็ นำตัวนั้นต่อทุกคนชุดนี้นะ ได้ย้อนน้องหมาทุกคนเลยอันเพราะว่าเอาหมามานำหมูตัวเฮาทับใส่ก้อนนั้น มา
มันไล่มาใส่
คนจะเจอ
มันไหลมาใส่เฮาเด้ตัวนี้นะ
คนจะเจอแล้วตาย
นี่ เห็นบ่นี่บักแดงนี่แหละนี่แดงแดง นี่มึง
ไว้ลงง่ายๆได้
เก่ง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 มึง
หันก้นเซลได้ขอบตาอึบ
นี่ บักแดงเฮ็ดเวแล้วก็มาลานเคยนี่
เราหูลุมจน
นะเลือดเพิ่นซะนะ
มันในนั้นมานะมัน
อีก้านบักก้านพร้อมนี่แล้วตัวนั้นพร้อม
ปุ้ย
ตัวนี้นะลูกหมาในบ้านผ้าเนี่ยก็เฮอนี่ก็หากมาทดสอบขังประวัติศาสตร์ทุกคน
ได้ มันการดบ่ลืมเบิ่ง
การ์ดนี่เลย
การดบ่
มุม นี่ บักมุมนี่ลูกอีพิมพ์เนาะ
ลูกอีพิม
หมาเพิ่นได้นี่ได้เพิ่นเฮอเนี่ยถือว่าสู้กับหมูกินนี่กะ แต่ได้ย้อนน้องหมาทุกรอบนี่นะเพราะว่าคนนะมานํตัวเขาทับใส่แล้วพอดีมันไหลตัวใหม่นะทุกคนตัวใหม่พอตัวใหญ่นี่มาเฮาสองตัวนี่นะนี่แล้วก็มาหลังเธอ
แก้ว
อ่ะน้องทรายก็มาเลยทุกคนเขาก็โทรหาเพิ่นกับป้าเกี่ยวเข้ามาเลย พอจัดตัวใหญ่แล้วก็ยังมีตัวนำอีกก็ให้เพิ่นมานำอีกนะ โอ้โปโลโปเลแล้วเนาะ
สวัสดีสวัสดี
มา ได้ร้องเลย
ลึกอันนี้จะเป็นตะพาน
นี่ตัวของแท้ของแท้นี่ตัวใหญ่ตัวไหนเบิ่งดูเลือตาเนาะ เลือตาได้เอ้ย
เจ้าจน
ไปสังเกตดูพ่อใหญ่
กระโดด
เจ้าป่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
ขี้นกคือคอย
มัดศพมัน ตัวมันยัง
หมาคุบนกหลับ
ยาน
โอ้ยหมาหุ้ม
น้องชายคนจัดผู้อันมัด
หมามันยังหูจักได้บ่เฮาจะซ้ำแล้วมันเตะเอาต้นหมา
มันกันใหญ่กันใหญ่เกินเหตุ
ตอนจะซ้ำก็หมาอ้อ
เป็นไร เคยได้หรือเปล่าซ้ำนี้แต่ก็มาบ่เคยเฮาก็ครั้งแรก
บ่เคย
ครั้งแรกในชีวิตเฮา
มันอยู่บ้านนี้เศร้า
เฮาก็ว่าเฮาแล้วเฮาตามอยู่หมูตัวนี้
ตากูแพ้อายนะวันนี้
หามก็แห้งแล้ว
นักไหมนี่ก็พอถมโคตรเลยนะยามันเฮ็ดสี่คนหาม
สี่คนแล้วไม่ใส่สี่คนแล้วทำไมน้อยบ่แพ้ไม่ได้หมูใหญ่เด้
สี่คนสี่คน เกโฮไปหัวได้
ตอน
เก็บไม่ได้มั้ง
ไม่ใหญ่นะ
โหนะ ไม่ห้ามซ้ำขาเลยเนาะ
ไม่หามลึกเลย
แต่ไม่หามกับพี่ลึก
เขาจะได้หามมาต่อโอ้โหไปก่อน อ่ะเฮาก็สิได้หามออกไปนะบัดนี้ทุกคนเพราะว่าหามนี่ก็พูดพักพูดหญ้านะ
อันนี้เลยมันหนัก
ขั้นสองขั้น หรือว่าขั้นเดียวหลายคนหุ้มเฮานะทุกคนในผ่านกาบ่เคยได้สัก ส่ำนี้นะทุกคน ถือว่าสมควร
เรื่องนี้หมู
เอาจะได้หาม
หมูย่างเลย
เฮาสี่คนเด้อ
ดีเบิ่งจะเอาตอนหามก่อนบัดนี้ไอ้อมมาน้ำลังเอาเลย
คนเจ็บเหนียว
โอ้มันเอาไปไกลแม่นักเด้อ
เมา
เอาแม่มิดเช็คช่องก่อนไป
ลองมึง
ได้บ่พระ
ดึงไปดึงไป
หามออกแล้วบัดนี้ดึงไปดึงมาไปดึงมา
กันสี่คน
สี่คนเขาสี่เลย
เขาสี่เลย
เขาสี่เลย
ลองมึง
สองคนแล้วมึงดู
ลองดูครับ
หามาก่อน
บ่เขาจะย้ายเคาะลงเขา
ไอ้โลคน
ทอดไม้เข้ามานะทางนั้นเลย
บน
ได้บ่
ถอยไปมันไม้
ขนาดสี่บ่
สี่คนนะเฮาสี่แล้วนะ เฮาสี่เฮาสี่บ่ได้บ่ได้เฮาสี่คน
ส่งขาดไปบ่
ลองข้าน้อย
นั้นบ่ สองข้าน้อยไปไปกันไป
บ่ไปเฮ็ดจะเล
เฮ็ดไปเสลงนะมันยะนั่นน่ะเย็บขนาดกัน
ข้างทาง
เอาลงอีกก่อนไปเอาน้อยเดียวนึงก็วิทย์นะนี่นะไป เอาไป
ห้องเพิ่นนี่นะห้องเพิ่น
กระโดดแล้วนะเพื่อคือขี่ออกกระโดดท่านะ
จะไปน้ำลูกโชคนี้
กระโดดแล้วนี่ เจ้าหามไปโลด
เปลี่ยนกันหนักละ
โอ้ยมามือหน้าเอาใหญ่กว่านี้
เออ กระโดดแล้วนี่ น้องชายยังสิมานำหมู ไปไป ลึกเรือนี่เปลี่ยนเจ้าของได้จะเฮาล้มได้ล้มขี้ชะเนงได้
กันหนักละเปลี่ยนเขาเลย
เปลี่ยนเฮารถ
นี่ช้อยกันได้เฮ้ยเบิ่งเลยอย่าเจ็บนะ
ล้มกันล้ม เป็นวิยาหายิ่งที่หมอนฮะเนี่ย
แม่พันง่าย อ่ะบอกไอ้น้องเขามาก
ขอ
เอามาเป็นแล้วทุกคน
2 3 9เป็นผู้หนึง
เขาสอนมาก
หน้าห้อย
กินเยอะ
ยังที่มานำ
หมดเลย บ่ได้ลุมนี่ได้ มุ่งแล้ว
ก็เลาะเลยนะเฮ้ยลึกเลย
มุ่งนี่
หน้ามันที่เชิงกันขึ้นนี่นะ หมุนหมุนอยู่ห้อหมู่สิบปลายเหรอ
แต่ทำสีวุ่นเลยนะ
เห็นแล้วดิเห็นแล้วดิ
มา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 นี่
เป็นปอ3-4คนเป็นกันทุกคน
ตะลุดมาพี่โคมาจุ่มเบาตะลุดมา
เป็น
ตะลุดมา ตะลุดมา
เป็นกันเป็นกัน
ข้าวพักข้าวเนี่ย
เป็นกัน
เนี่ยได้เนี่ยกินกับข้าวพักข้าวยาใช่แล้วเหรอ
ในผ้าน่ะยกไว้ทุกคนบริหารน้ำมูดอก คนหลายเลย
โอ้คนมาไปทั้งเรื่องก็ได้ยินกันเนาะ
คือโตนะ
ไม่นี่แต่เรื่องคนมา
คือโตนะ
นะโอมมาเบิ่งดู หัวรถแล้วทุกคนหัวรถแล้วขึ้นรถบัดนี้
ร้อยปลายเนาะ
เออ
ร้อยปลายโลอยู่เลยนี่
100 ปลายโล
ดีแต่มันเอารถทำมาคือได้
ลอยปลายลอยซาว
เออน้ำมันเฮ็ดคืนนี่นะ แถวนี้แหละเฮาจอบคืนนี้นะ
ไปบ้าน
มันสิบ่กินมันต้นเฮาเป้าแล้วบัดนี้ได้ถ้าน้ำโตท่านแล้ว
น้ำหมูอยู่
น้ำหมูอยู่
ตามห้องผม
เอาไปไว้ครับเอาผม
บ่ ตายังที่กลับมาอีก ไปนำหมูอีกไม่จะเอาตัวนี้ไปเมียนก่อน
เอาตัวนี้เมื่อวัน
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็
กินน้ำ
เอาไปป้าโฮมมาเด้อบ่ฮอดเทงกะยาเด้อ ป้าโฮมนี่
โอ้ไม่
ฮะ
เดี๋ยวน้ำนี่
น้ำอยู่เนอะผู้
เมื่อคืนนี่ไม่เห็นเนาะมันอยู่นี่นะเฮาอยู่หั่นแหละไม่เห็น บ่มันไงแถวนี้
บ่มันยินเสียงเขามามันกลับเข้าป่าแล้ว
บ่
บ่
มันมันอิ่มแล้ว
ราปืน
รถไทยก็ไปจอดไว้ทางนั้นทุกคนเฮาสิมานำตัวเสานี่อีก มันสิได้2โตหรือบ่กะถ้าเบิ่งทุกคน จักเลย
แต่แล้วเขายังบอกเราหมาบ่มาอุกรถเขาได้ตัวนึง
เฮ้เอาไว้ ไปนำตัวนั้นต่อทุกคน ไปฮะแหละหมูนะ เนี่ยนำก่อนทุกคน เอานำ บ่เห็นเลือดแต่ว่าอ่านถือร้อย บ่เห็นเลือดและสาตายเนาะ ขณะนี้เลย ขณะไปคือฮะสลานอยู่เห็นบ่ อย่างคือฮะนะ ไม่ได้น้อยไปเลยนะสามช่อนะ มาเอาแล้ว จุบรัดเด้อคนเด้อ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วมากัดยุ่มยุ่มแล้ว กัดแล้ว เก่งมาเฮ้ากัด
จุบจุบ หาเฮาแล้วจะเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปหันบ่เฮ้ย อ๋อเลือดเฮ้ย เลือดแล้วนะเป็นก้อนอยู่นะ เลือด แม่นแล้วนะ เลือดใหญ่ไปอยู่
โย่เห็นโลโย่
เลือดใหญ่ไปแล้วทุกคนเฮานำอยู่เด่น เลือดเป็นก้อนหมดตึกกันอยู่ มันถือเชื่อมั่นเนี่ยถือทองหมดจะเคย อ้าว มาเฮาแล้ว โอ้ยแกนมันแกนมัน มา เอาเลยทุกคนมาเอาเลย มาเอาเลยมาเอาเลย ตกมาเลย ตกมาเลย บ่อยนะอม เอาไปเลยนะโดน ตัวมาแล้วตัวมา ไปนะอมไว้นะ ตกมาเลยทุกคนตกมาเลย ตกมาเลย เอาปลาหมูเลยปะยัก เอาใส่มันบ่ได้ทุกคน เอาใส่มันบ่ได้เอาใส่มันบ่ได้ ไม่กล้าขึ้นทุกคนไม่กล้า ไม่กล้า มันเจ็บไหมมันเจ็บนักเลยเจ็บนักเลยมันหกพร้อมเลยนะ เอาไม่กล้าเอา เป็นอะไรบ้าเนี่ย มันบ่กล้าเอามันหก
หมอนี่
เจ้าแล้ว น่าเอาแล้ว โอ้โห
เอาไหม
บ่
เนี่ยล้มได้กี่ลายนะเนี่ย
โอ้โต ลึกเลยนี่ เอาแล้ว โอ้ นำจุดทันนำจุดทัน
ยังโอ้ด้วย
เรียบร้อยแล้ว แน่จะกดมันเฮากะ
เรียบร้อย
โอ้โหกระทบมีเท่ายิ่งนี่ก็มีท่อน
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ตัวนี้กระนุ
เรียบร้อยแล้วทุกคน
น้องมันบ่นี่นะ
น้องมัน ตัวนี้เป็นบุชุบโค่นให้เงานะฮะ โอ้
มา
สองแต้มสองแต้มในพานคนเดียว ตัวใหญ่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สามสามเซาะคือปลาย
ตัวดอง
ซ้ำนี่ก็ใหญ่แล้ว
ตัวดอง
ตัว
สาม
นี้ตั้ง
โซ่กับสองคือ สี่โซ่ สามโซ่กับสองคือโอ้
ในที่สุดกับท่านอีแล้วตัวที่สองทุกคนท่านแล้ว
คนคือเด็กแล้ว ตัวนั้นมันใหญ่
จัดสองเลยบักใหญ่เลยทุกคน มากินเลย
สามโซ่คือเพิ่มเฮา
สามตัวคือมาไป
ตัวใดก็พอแล้ว
มาตีนแล้วก็เสียอ้อไปใส่หมูมันทุกคนได้
ตัวนี้นี่สามซอกคือ
มานคูณสอง
ลึกเลย ไข่เป็ดไข่ไก่
เนี่ยว่ามีหมอนเฮ้ยจมอยู่แต่หมอนมันมีด้านหดคอน
ไปลึกอยู่เลย
อันหดคันมันเนาะ
เฮาก็เงื่อนลึก
หมอนเฮา
แม่นเลย
เดี๋ยวเฮาก็
เฮาหมอนที่ตั้งแต่น้อยเฮา
วันนี้นะที่หนึ่งแม่ได้บ่ที่หนึ่งวันนี้
คุณผมได้ เออ
บักไง
นี่นะ
บ่
เลย
เขาหูโลที่หลังดังก็
นี่บ่ มื้อนี้มากับผู้ใหญ่เด้
นี่
นี่หัวเราะที่ดังดังกว่าแล้วผ่านแก้วดิ
สายยาทุกคนนี่เนี่ยนี่แหละ นี่ใหญ่สุดหมดสามลายเลย สี่ลายแล้ว
อันนั้นบ่
เสาเดียวสองโต
มื้อเช้าได้บ่นี่นะ
มากับพันถามต่อ ได้กะ
ยอดสุดยอด
ในพานกะ ซ้ำเดียวกับพระอันลื่นพันถามเฮากะพอว่าเพิ่นมานำเด้
เนาะบ่แต่เก่าบ่ได้ปลดล็อกแต่เก่านั่นวันนี้ปลดล็อกแล้ว
แม่แล้ว
นี่ทุกคนใหญ่ได้ตัวนี้ครับ
ปลดล็อกแล้ว
ใหญ่อันนี้สามซอกคือทุกคน
แต่เก่านี่พานแก้วพาไปจ้ำแก้วตลอด
เห็นปะ
มันเฮ็ดมานะมาเนี่ยจักตายจักยั่งพ่า
ฮะ
มาจักตายจักยั่งตัวหนึง
โหตัวเลอ
จักตายแล้วบ่จักแล้ว
ของอากาศที่มานะ
โหตาย
อายุอันที่
โอ้ย เฮ็ดเรื่อยจะได้หามาไอ้บ่นี้นะหน้าเหี่ยวมันนะมันเฮ็ดตะมานะ
เฮ็ดตะมา
มาฮ้องเก่งเก่ง
ตัว เลอมีเห็นนะ
ว่าแต่จะล่าเสียงมาแล้วบ่
มีเฮ็ดตัวหนึง
มาตัวเลอ
ผ่านผ้าจัดการเลยทุกคน
การแล้วบัดนี้
เดี๋ยว
จัดการจัดมาตีน
เป็นหลังจริง มิดไม้นั่นแหละ
มีข้าวนั้น
เอ้ยลำนี้ก็ได้ไป
มาตีนก่อนมาตีนแล้วก็ไปโฮมกันทุกคนเอ้ยบ่เคยมีในประวัติในผ่านกัน
เสาเดียวสองตัว
ได้สอง เสาเดียวสองโต
อ๋อติดซอด ตัวใหญ่จังเลย
ปัดมานมานอะไรรอพอดี
มัน
แล้วบัดนี้
ตกอยู่หกโซ่ป่ายทุกคน
คนมา
เจ็ดโซ่ป่ายเนาะ
ตัวนี้ก็สามช่อตัวนี้นะ
เจ็ดโซ่ไป
ยินบ่
คือว่าฮะ
คนมานมาแนวนี้
มันอย่างนี้ได้
มาตำหลังได้ยินว่าชม
โอ้ยเสือซานพอแล้วเนาะ มันทันได้หิ้งซ้ำ คือซานโพด
ย้างไปเลยมันตายเป็นภาคมันรู้จักตาย
ตายโลดอันนี้แบบเป็นภาคอันนี้นะ
เอาเอิ้นมักเลยนะพัน มัดหมูใหญ่จนหน้าหน้าแห้ว
มักเลย
คือซานเลย
โว้ท่านเขาก็สั่งขึ้นต้นไม้พอแห้งแล้ว
มันหนักเลยหมูนะมือแรงนี่นะกูโอ้แม่น
คือซานหมดทันได้เกลียวเขาเลยซะ
เกลียวแล้วแบบนี้
มีท่านยิงตัวนี้เนี่ยโอ้
ไปแล้วไปบัดนี้เอาออกทุกคน
เอาไปแล้วทุกคน
น้องตัวนั้น
ก็คือเอาห่างไปก่อน
ไปไปไป ไปไปไป
ไปเลย ไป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 เอาไป
เอาฝังมีดเหอยู่ในเหล้าพุกๆนะ เหล้าเพื่อว่าอยู่ในนี้นะ
มันเปลี่ย
ถ่ายแล้วนี่
ถ่ายอยู่ดี
บอกว่าถ่ายคาขาหามนะ
นี่มันหนัก
บ่ธรรมดา
รถบุทางให้แน่อันนี้นะ
ไป
โหลดไปเลย
เจ็บแห้ง
หนักอยู่ป่ะ
พระแก้วถ่ายแล้วป่ะ
เจ็บแห้ง
เจ็บแห้งเลย
ถ่ายนะ
โอ้ยแล้วแล้วนะ
ออกก่อน ไปทุกคน โลขนาดเลยใหญ่ตัวนี้3 โซ่คืบตัวนั้น4 โซ่ฝ่ามือ7 โซ่
ว่างก่อนมั้ง
ขนาดให้พลาดมาแห้งตอนนี้
ว่างก่อนจับมาแล้ว
ลงลง
คือทางไม่ได้
อันนี้นี่
ลงลง
บ่โป่งได้
ตัวนี้100 โลบ่ มาเนี่ยทุกคน เอาไปใส่รถไทยคันนั้นแล้วมัน ตัวหมูตัวได้ก้อนนะ กาดได้ทุกคนเอ้ยมันกินมันต้น เอารัดเสานี่ เอายกไว้ในผ้านะยกไว้ทุกคนเปิดเบอร์หามแล้ว มาเฮงขนาดทุกคนในผ้าจัดคนเดียวเลย
เอาโอยไปเลย ยังโยโจ้เฉย
แต่ก็ย่าโทรหาโบคุ้มขาเลยเกี่ยวข้าวย่างคนบ่
ย่างกันเลย
ย่ามันทุกคน มันแล้วเขาก็บ่เคยมีในประวัติศาสตร์นะ
เอามาซ้ำอีบ่
ถือว่าการซอป้าหากินจักที่ใดแล้วทุกคนอยู่สะดงสะดอน
อีหลีเนาะ
ฮะสำหรับวิดีโอนี่กาสีโจไว้สำนี้ทุกคน เดี๋ยวพบกัน ขามือทุกคนแล้วก็โค โชคดีทุกคน สบายดีและสวัสดี